ท่ามกลางการจับตารถปิกอัพโมเดลใหม่อย่าง Next Gen Toyota HILUX ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในไทยปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ในบางตลาดยังคงเดินเกมในโฉมปัจจุบันอยู่นะครับ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากแอฟริกาใต้ ฉลองการขาย ห้าสิบห้า ปีของ Toyota HILUX จึงมีการเปิดตัวเวอร์ชันพิเศษที่มาพร้อมรูปแบบ Wide Body พื้นฐานช่วงล่างเดียวกันกับรุ่น จี อาร์ Sport แต่ตัวรถมีความพิเศษเฉพาะตัว ทั้งยังมาพร้อมชุดแต่งอันเป็นเอกลักษณ์ ก่อนจะเปิดตัวขายในแอฟริกาใต้กลางปีนี้ โตโยต้าแอฟริกาใต้นำรถเข้าจัดแสดงในงาน เอส โอ เอ็ม ไอ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์ก โดยกระบะ Toyota HILUX เข้าสู่ตลาดแอฟริกาใต้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันนี้ครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งในงานดังกล่าวมีเซอร์ไพรส์กับ Hilux Legend ห้าสิบห้า ขับออกมาโชว์ตัวเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น ก่อนจะกลับเข้าสู่หลังเวทีตามเดิม ซึ่งทางโตโยต้ายังไม่เผยรายละเอียดแต่อย่างใด แต่จากภาพที่มีการเผยแพร่ออกมานั้น ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างไปจากรุ่นปกติ ตัวรถมาในโทนสีน้ำเงินใหม่ หน้าตาแบบเดียวกับ Revo Rocco กระจังหน้าตกแต่งสีดำเงา เช่นเดียวกับคิ้วซุ้มล้อ แต่จะทำเป็นลักษณะ wide body เนื่องจากใช้พื้นฐานช่วงล่างแบบเดียวกับ จี อาร์ Sport คือขยายช่วงล้อซ้ายขวาให้กว้างขึ้น โช้คอัพด้านหลังติดตั้งนอกแชสซี ทำให้ตัวรถมีความอวบและมีความบึกบึนมากขึ้น จับคู่ชุดล้ออลลอยลายใหม่ แน่นอนว่าหยิบยกมาจาก Toyota Fortuner นั่นเอง อุปกรณ์ตกแต่งมีรอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันกระแทกด้านหน้า ดีไซน์ใกล้เคียงกับ จี อาร์ Sport เวอร์ชันออสเตรเลีย ติดตั้งชุดแต่งแร็คหลังคา โรบาร์เหล็กกระบะท้าย ชุด tow bar สำหรับการลากจูง และมีม่านบังแดดสำหรับภายในห้องโดยสาร ขุมพลังใต้ฝากระโปรง คาดว่าจะเป็นเทอร์โบดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร ที่มีพละกำลังมากที่สุด คือ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับ Toyota HILUX ถือว่าเป็นปิกอัพขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในแอฟริกาใต้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แม้ว่าในภาพรวมของรถยนต์เซกเมนต์ดังกล่าว จะมีการขายลดลงจากปีก่อนหน้าก็ตาม การมาของเวอร์ชัน Legend ห้าสิบห้า ส่วนหนึ่งจะเป็นการกระตุ้นยอดขายในตลาด ทั้งยังปรับเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยใหม่ เพื่อตัวเลขการขายที่ดีขึ้นในปีนี้นั่นเอง โดยเวอร์ชันพิเศษใหม่นี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมจำหน่าย ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ